อืม โอ้โหโอ้โหโอ้โห อืม สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงม่วนชื่นเอาพี่น้องเนาะวันนี้ตามแนวทางปู่ฤาษีวังจอกหลอกพี่น้องเนาะเป็นจังไดชุดเอ่อตูดโฉนดพี่น้อง เห็นกันคักไปแต่ว่าได้ยินข่าวว่ามาย้ำอีกครับพี่น้องเนาะเป็นจังไดพี่น้องเขาไปติดตามชมรับฟังกันครับอ่าพี่น้อง มามา กระแสมาแรง อ่า แนวทาง เนาะสิบหกตุลาพี่น้องเนาะงวดที่ผ่านมาก็คือได้เห็นกันนั่นแหละ อ่ะ
ที่จะเกิดโชคเกิดลาภนี่นะอืม
อ่า อืมแต่ว่าวันนั้นน่ะเขียนใส่โฉนดเลย
เออนี่เนี่ย
บอกว่าตูดใส่เลย อ่าโฉนดใบนี้ อ่าตูดโฉนดใส่เลย อ่าแล้วก็นั่นแหละอีกสามวัน อ่าหวยออกเพิ่นจะมาให้
เออ
สามตัว
เขียนแค่นี้นะนี่
อ่ะ
อ่า
อืมอ่ะ เอา อันมีอะไรอยู่กลางๆไม่เกี่ยวกัน
เอามันมีแต่เก่าตัว
ที่ <laughs> อ่ะเอาพี่น้อง
มันมีแต่เก่า
นี่แหละที่ว่าศูนย์แห้งศูนย์คัก
อ่า
อ่าที่เพิ่นเขียนให้ แต่ว่ากะมามาหาอีกเป็นบ่พอสำหรับที่ว่า
มาอยู่ อ่า
เพิ่นมาว่าจังไดเนี่ย
บอกว่าวันพระถึงจะมาเยี่ยมมายามหาอยู่ว่างั้น
โอ้จะมาอีกครั้งนึง
เออ
โอ
ที่มานี่ก็ไม่ได้บอกว่าจะบอกตัวดีหรอกแต่ว่า
้ อ่ะ
ทีนี้อาจจะบอกงั้นนะแต่ว่าเราเราว่าจะมาหา
หรืออาจจะมาบอกไว้
อ่าอาจจะมาบอกไว้วันพระนี่นะวันพระออกพรรษาว่างั้น
โอ้
อืม
อืม เดี๋ยวจะจะมาย้ำให้อีกที
เออจะมาย้ำอีก้
โอ ชุดนี้อ้าว อืม อ้าวพี่น้องเนาะกับประมาณนั้น เนาะสำหรับใครที่รอปู่ฤาษี เนาะ กะนี่แหละก็คือชุด
ถ้าถ้า
ฮะ
คุมอยู่นี่นี่คือมั่นใจคือหนึ่งละไป
เป็นไง โอ
เพราะว่ามันโดดเนาะ
้ โอ
โดดคือ้ปักหลักไว้แหละนะ
เอ่อ วันนั้นก็ตั้งกล้องไม่ทัน
เออ
มาแบบ อ่า
สายฟ้าแลบเหมือนกัน
สายฟ้าแลบเลย อ่า โดดหนึ่ง
โดดหนึ่ง บ่แม่นโดดใกล้ๆโดดแค่นี้ไปนู่นเนาะ
เออ
ทักจึกยืนที่รี่
อืม
เอา มันหมายความว่าถ้าทุกครั้งถ้าสูตรนี้นี่
อ่า
มันต้องมาหนึ่งนั่นแหละ
โอ
ทุกครั้งเห็นบอกจะย้ำเจ็ดก็คือจะมีเจ็ด
้ อืม อืม
อ่าแต่หนึ่งนี่บ่รู้ว่าจะเป็นล่างหรือบน
ครับโอ้
อ่า
ไม่รู้
ไม่รู้เพราะมันมันมันหรือจะมาทั้งล่างทั้งบนก็ไม่รู้อีกอะบ้านนี้อ่า
อ่าเหมือนวันที่แล้วเนาะ ให้เจ็ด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 เนาะ
เอา เออย้ำแต่เจ็ดื
อ ม
แต่ก่อนแล้วก็ย้ำแต่แปดที่ว่า
ครับ
รอแปดเนาะ
ครับผมใช่
เออแม่นบ่
ครับ
ถ้าตามคลิปเก่าๆจะจำได้ว่าย้ำตัวไหนรอแปดืมายืนนะมันเป็นหลักเลยนะแปด
อ ม อ่า ครับผม
เออเราก็ลืมข่าวไป
อืม
รอบนี้นี่ย้ำหนึ่งละหนึ่งหนึ่งเอาหนึ่งไว้ก่อน
อ่า ติดหนึ่งไว้เลย
ติดหนึ่งไว้
อื
ผู้ใดมีในใจเป็นยังไงก็เอาตัวนี้เป็นแนวทางไปประกอบ
ม อ่า อืม เดี๋ยวได้ยินว่า อ่า
ถูกบ่ถูกมันก็อยู่ที่บุญเนอะ
โอ้ เนาะ
อย่างจะว่า
หึ
ตามหลังเขานะ
เออ
เอออันนี้ไม่ได้ตามหลังผู้ใดนี่
อ่า
มีแต่จะนำหน้าละบัดนี้ถือธงเลย
โอ้ อ่ายกธงเลย
ยกธงนำหน้าเลย
โอ้อ้าวหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งกลับไปพร้อม
หนึ่งศูนย์
อ่าหนึ่งศูนย์ตัววงกลม
อืม
โอ้
แน่นอนคือหนึ่งศูนย์แล้วเรียกเรียกเรียกว่าสิบล้านก็ได้
โอ้ โอ้ ตัวนี้สิบล้าน
เออ
อ่า
ตัวนี้เรียกว่าสิบล้าน
โอ้อ้าว
บ่มีไผเหมือนจะไม่เหมือนใครแต่ใครมาเหมือนก็ไม่ว่ากัน
อ่า อ่า ไม่เป็นไร
เพราะเลขมันมีแค่สิบตัวเองเนาะ
ครับ
อ่า
อ่าอ้าวสิบล้านพี่น้องเนาะ ตัวนี้สิบล้าน อ่า ไม่ย้ำให้อีกพี่น้องเนาะ ใครที่รอคอยปู่ฤาษีเนาะก็ตามนั้นแหละออกภาษา ปู่เพิ่นจะมาหาอีกครั้งหนึ่งเนาะจะมาเป็นตัวใดเพิ่นจะมาย้ำให้ตัวใดอีกเนาะอ่า ฝากตอน เอฟ ซี สุขุสุคนฮะเอาเนี่ยปู่
ยังมานำสู่อยู่นั่นนี่
เอา
ยังมานำอยู่ฟังอยู่อยู่ในรถนะเนี่ย
เอามาใส่อีกปู่
เออ มาจากที่ไปเมื่อกี้นี่เนี่ย
เอา
ยังว่าพาตั้งแต่หลายวันแล้วโอ้ยเป็นอย่างบ่มาเนาะ
ฮะ โอ
มาแล้วก็ไปเบ้าก็โจ้จ้าโจ้จ้าอยู่นู่นหัวกันอยู่นู่น
้ เออ โอ้เอาปูน้ำมาตี
โอ้ เอามานำด้วย
เอา
อืม
เพราะว่าพี่พี่น้องเอ้ย
โอ้
เป็นจังไดปูลูกหลานไปหาบ่ได้ไปพ่อจ้าเทียบ่เคยขึ้นไปหาจักเทีย
ดี ดีดีดีอืม
หืม
อืมดีอืม
โอ้ เอาพี่น้องพาปูไป
ดีดีคือเก่าดีคือเก่า
เออ โอ้ตัวที่ ปู ขีดใช้
อืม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 
โอ
อืม้ ขีดใส่กระดานนั่นแหละ
โอ
อื้ม
กระดานหินน่ะ
อืมกระดานหินโอ้ยเรียกว่าเรียกพลานหินกระดานหิน
พลานหินนี่ กระดานหิน
อืม
โอ้
เดี๋ยวว่ากี่ตัวกี่ตัวมันบ่แม่นบ่ควายว่างั้นปูอ่ะ
เออให้เบิ่งเอา
ให้เบิ่งเอาอืม
มันแมนแท้เลยบ่ปู โอ้ ตรงตรงนี้เนาะปูเด้อ ปาดทั่ว ขาดเลยพี่น้องขาดเลยเพิ่นว่า ปาโตปาโต
โอ้ดีใจมา ก็บ่เคยมาเลยเว้ยนี่
บ่เคยมาพร้อมมองปูบ่เคยมา
บ่ บ่
นำเพิ่นมาแมันบ่ปู
อืม นำมา
โอ้
ดีใจเว้ยไปส่องเบิ่งที่อยู่กันนะ
อืม เออ
อืม
โอ้ โอ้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 
คิดว่ามันลกเว้ย
อืมเป็นจังไดปู มาหาเรื่อยๆเด้อปูเด้อได้ยินข่าวว่าแม่นเด้ทางนั้น
ให้มาอยู่ที่
โอ้ปูอยากมาก็มาตัวเพิ่นบ่ห้ามดอกเจ้าของที่เพิ่น อืมแต่เพิ่นยังไปหาปูเนาะ
อืมไปดิอืม
<laughs>
เอิ้นไปตั้งหลายคืนแล้วบ่ไปสัก้ที
โอ บ่ไปหาติ
อืม
โอ้
อืม
โอ้ยคัน โตที่ปูให้มาเนี่ยท่านมันให้จะได้ไปดูแล้วปูเอ้ย
โอ้ยเอานี่แหละ
หึ
อืมเดี๋ยวไปฟังความหลายความ
นี่
อืม ฟังหลายความมันก็โอ้ย ไปทั่วทิศทั่วแดน
อืม
อืม
แม่นแล้วว่าเถาะ
อืม อืม
โอ้ อ้าวพี่น้องเอ้ย ปูนำมา แต่กลางผู้คุณ อ่าปูนำมาเบิง โอ้
ที่เขียนใส่กระดานนั่นน่ะ
เออ อืม แม่นคักแล้ว
อืม
ตรงๆเลยเนาะปูเนาะ
อืม
โอ้ยพี่น้องเอ้ย ท่านได้เขียนให้ปูเพิ่นอยู่
ไง
โอ้ ขอตรงๆเด้อสากไปหางวดแรก เนาะบ่เคยขึ้นไปจ้าเกียบ
โอ้นี่นะ อืมมันจะได้มีเงินมีทองเนอะ
โอ้
อืม
ตัวนี้เลยติปู
ตัวนี้นะ
อืมอ้าว อ่ะได้โชคได้มาก็จะขึ้นไปเยี่ยมไปยามเพื่อเก่าแหละปูเอ้ย
เออได้ไปดิจะเอิ้นไปคือเก่า
โอ้
เอิ้นลงมาคือเก่า
อืม อ่ะ
อืม
อืม อ้าวอ้าว ตามนั้นละพี่น้องเนาะโอ้จำได้บ่เนาะพี่น้องเอ้ยถ้ากันจำได้บ่เนาะ อืมโอ้เขียนตัวใดให้ล่ะ
อืม ที่บนภูนั่นแหละ
โอ
อืมบอกว่าบนภู
้ อ่า
อืม บนภู
โอ้ โอ้ อืม อ่าพี่น้องเนาะ จังเบิ่งนำกันว่าเป็นตัวใดเนาะเพราะว่าเอฟบิน อ่ายังไม่ได้เขียนใส่กระดาษเลย เนาะ อืม อืมปูน้ำมาเตีย โอ้ อืม ผู้มเยอะผู้พี่น้องเพิ่นนำมาเพราะไปหัวตามา ถ้าเลยอันนั้นเศร้าเมื่อยอยู่ เพิ่นนำมา ท่านฮอดมีเวลาฮอดจะเขียน จวดจาดมาตามตึงเลย อืม อืม อะไรเนาะ อืม อืม ตรงๆเลยนะปูเนาะ
อืม
ตรงๆเลยพี่น้องเอ้ยกำลังเขียนโอ้ ปูให้ ตรงๆเลย ไปงวดแรก กลับมาให้ อืม กลับมากลับมาให้ แม่นบ่ปูนี่แม่นปู หึ ตก อืมไปได้ไหน อืม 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 หึ โอ้ อืม โอ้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  อืม ไปแล้ว อืม เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเอาเด้อ จิ้มใส่กระดาษไว้หั่นพี่น้อง อืมเดี๋ยวจะเป็นสามตัว นี้ที่ปู่ยังไม่เปิดเผย อืม อ้าวใส่สลับพี่น้องเนาะฝากตอน เอฟ ซี ครับผม